มนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบนโยบาย และร่วมพิธีทอดผ้าป่ารายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลราชบุรี ที่อาคารอเนกประสงค์โรงพยาบาลราชบุรี นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม พร้อมมอบนโยบาย และร่วมในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี กับหลวงพ่ออุทัย พระครูสังฆรักษ์อุทัย วัดศรีมฤคทายาวัน วัดเกาะตะพุธ จังหวัดราชบุรี เพื่อนำรายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์และเครื่องมือทางการแพทย์ในห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลราชบุรี ซึ่งการทอดผ้าป่าดังกล่าว มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินทั้งสิ้น 4,627,843 บาท โอกาสนี้ นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้พบปะข้าราชการ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม และผู้นำชุมชน ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี พร้อมกล่าวว่า ขณะนี้รัฐบาลกำลังเร่งฟื้นฟูประเทศ และป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วม โดยนายกรัฐมนตรีกำลังลงพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง คาดจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมเหมือนเช่นปีที่ผ่านมาสำหรับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนั้น ทั้งรัฐมนตรีว่าการ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อดูแลคนไทยทุกคนทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาล และการดูแลด้านสุขภาพอนามัยของคนไทยทุกคนด้วย